มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บุญบักนาว ต้องเก็บบักนาวกลับกรุงเทพฯ นะจ้า พี่น้อง บักนาวหลายคักหลายเนี่ย <laughs> เขาไปในไป พุ้นน่ะ ว้าย บักนาวน้อยซ้ำบักส้มพุ้นน่ะ
มันไม่ใช่มะนาวนะจ๊ะ โอ้ โอ้ หลุด
เออ เดี๋ยวคือว่าขอได้ปลาแห่ว่า
เออ เดี๋ยวข้อยสิแห่ให้ดอก มาปะมาได้อะ
พี่น้อง เอากักดอกเนี่ย เนี่ย น้อยเหลืองๆ แม่อยู่ขาเจ้าคือบ่
เดี๋ยว
ต้องเก็บไปเป็นฟังได้ เก็บตะพื้นตะพื้นเด้อนี่ มันนี่เก็บบ่หมด
หมด เอาแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่
เออ เก็บไปตะฟังนั่งพี่ละ ไล่ไปตะฟังนำเจ้านี่ เออ ได้เก็บไปตะฟังเพีย
เอามันหนีบ่ได้ดอก
เออ มันหล่นยังวะ เก็บไปแต่ละฟังบ่ล่ะ โลคักโลแดง <laughs> เออ เก็บบักนาวไปกรุงเทพฯ นี่เด้ แบบนี้ นี่มาตัดเอาแบบนี้ เป็น
เออ เออ เออ
ได้โดน
เออ เออ เออ
นี่หยังล่ะ เออ หนามมันเดี๋ยว ถอนถิ่มเลยยานางอะ
บ่
มันหลายต้น เกี้ยอยู่บ่ล่ะเนาะ โอ้ ดอกคักดอกแหน่ ทำบักส้ม ท่านพอไป <laughs> ให้เก็บบักนาว <laughs> เออ บักนาวบักส้ม ส้มเขียวหวาน พุ้นน่ะ
นี่รอดมื้อใดบักนาวแก่เจ้าโทรไปบอกข่อยเด้อ
บ่มีเบอร์โทร
ข่อยสิมาเอา
บอก เราบอกเลยโทรไปหาไผเบอร์ใด <laughs> ได้บักนาวพุ้นน่ะ เดี๋ยวมึงหน่อยบักนาวซ้ำบักส้ม ก็ไปเก็บก็ไป พุ้นน่ะ เก็บบักนาวพี่น้องเอ้ย เก็บบักนาวไปกรุงเทพฯ พุ้นน่ะ กรุงเทพฯบักนาวแพง
เฮ้
<laughs> อู้ เออ มดแดงเด้อนี่ อืด พุ้นน่ะ ยังมาแห่อีหยัง <laughs> พุ้นน่ะ ป๊าด บักส้มเด้อนี่ พี่น้อง บักส้มบักเขียวหวาน เก็บเจละฟังเด้อ แต่เก็บบ่เบิด พุ้นน่ะ อืด พุ้นน่ะ หลายคักหลายแน่ <laughs> ป๊าด พี่น้องเอ้ย ต้นบักส้มอีหลีเด้พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ทางนี้แฮงคักเด้อ พุ้นน่ะ มึง เฮ้ย นาวพี่น้องเอ้ย ซ้ำบักส้มนี่ โอ้ด ดกคักดกแน่ อีพ่ออีแม่เอ้ย พุ้น ป๊าด ปื๊ด พุ้น <laughs> เออ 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 มด มดเด้นี่ ฮืด มดก็หลาย มดบักนาวติ นี่จังซี่ก็ต้งดอกเด้นี่ นี่น้ำดอกน้อยๆ เก็บบ่โลด พุ้นน่ะ ป๊าด ดกคักดกเนี่ย เออ พี่น้องเอ้ย มดกับพ่อมด นู่นน่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มะนาวมันมีประโยชน์มากมาย พุ้นน่ะ